สวัสดีค่ะ ปังปอนค่ะสาวรักษ์เมืองตุ้ยค่ะวิว่าประจำแดนหน้าหาดใหญ่นะคะวันก็จะมาสรุปให้ฟังว่าที่อบรมสามวันเนี่ยได้อะไรบ้าง แล้วก็ คือที่สำคัญคือปอนได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นเลย แล้วก็ได้ประสบการณ์ต่างๆ จากการลงพื้นที่จริงกับวีว่าต่างจังหวัดอื่นๆนะคะ แล้วก็ได้ทิปเพิ่มขึ้น ว่าวิธีที่เขาทำยอดกันเนี่ยเขาทำกันยังไงนะคะ แล้วก็ความรู้ที่ได้ที่พวกพี่จัดมาเนี่ยก็ทำให้ปอนได้รู้ในความรู้ที่ไม่เคยได้รู้มาเลย อย่างเช่นการจด แมค address การ register ต่าง แมค address ของเครื่องต่างๆ ต้องทำยังไงนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นความรู้ใน ที ซี ซี หรือจะเป็นความรู้ที่ไปเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะคะ ก็ทำให้เราได้เพิ่มเติมความรู้ให้ให้แน่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็การลงพื้นที่จริงกับวีว่า ที่กรุงเทพเนี่ยก็ทำให้เราได้รู้ว่าพวกพี่ๆเขามีทริคในการขายลูกค้า หรือไม่ว่าจะเป็นการเชียร์ลูกค้า หรือจะเป็นการที่แบบว่าบอกลูกตู้เนี่ยต้องทำยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยได้ทริคมากมายเลย แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆใน roommate roommate หรือจะเป็นเพื่อนๆในกลุ่ม หรือจะเป็นเพื่อนๆต่างจังหวัดอื่นทำให้เราได้รู้จักแล้วก็ได้คุยกันมากขึ้น จากที่แบบจะเห็นในไลน์อย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะพอได้เจอก็จะทำให้เราแบบว่าได้อธิบายหรือได้แชร์ประสบการณ์ต่างๆ ที่ต่างคนต่างเจอกันมาไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ อยากให้มีการอบรมต่อแน่นอนค่ะ เพราะว่าการอบรมนี้ทำให้อย่างน้อยๆเนี่ยเป็นการเติมความรู้แล้วก็ย้ำชัดกับความรู้ที่ที่ทำให้วีว่าเนี่ย สามารถลงพื้นที่แล้วก็ คือมีความรู้ที่แบบแน่นนะคะ แล้วก็ การไปอบรมครั้งนี้ก็ทำให้ได้แบบว่ารู้จักการเล่นกับลูกตู้มากขึ้น รู้จักการวางแผนว่าทำยังไงเขาถึงจะ ทำยอดให้เราและทำยังไงเราถึงจะเหนื่อยน้อยลง แล้วก็ ให้มันเป็นระบบมากขึ้นค่ะ ก็ชอบการอบรมนี้มากๆค่ะ แล้วก็กลับมาเนี่ยก็ได้นำความรู้ที่ได้เนี่ยมาเล่นกับลูกตู้ทำให้ได้ได้แบบ มียอด recruit ลูกตู้เพิ่มมากขึ้นจากที่เคยเป็นอยู่นะคะ เดือนนี้ เดือนหน้าคิดว่าตั้งเป้าเอาไว้ คิดว่าจะทำยอดให้ได้มากกว่าที่เคยเป็นอยู่ถึงเท่าตัวนะคะ เพราะว่าจากความรู้ที่ได้มาก็คิดว่าความน่าจะเป็นเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ค่ะ ก็โอเคค่ะ ยังไงก็ ดีใจที่ได้เจอวีว่าทุกๆคนค่ะ ทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ความรู้ที่ได้ก็ยอดเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ